เลย
เราต้องสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
เรียนผู้บริหารคณะครูอศ.กช.ทุกท่าน วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอวิธีการเลี้ยงปลาสวายแบบเกษตรผสมผสานนะคะ ซึ่งมีสมาชิกดังต่อไปนี้ นางสาวอุมารินชาดี
ปิยวานสุดจันทร์ค่ะ
บังออน วยาประโคนค่ะ
สุภพรสำริดค่ะ สาครดิตคุค่ะ
สมควรเย็นกูล
เสนอบุญวงชาติครับ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับปลาสวายก่อนนะคะ ปลาสวายเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ พบอยู่ในประเทศไทย เขมร เวียดนาม สำหรับประเทศไทย มีผู้นิยมเลี้ยงปลาสวายทั้งในบ่อดินและกระชัง จังหวัดที่เลี้ยงปลาสวายจะมีอุทัยธานี นครสวรรค์ ซึ่งจะเลี้ยงในกระชังขนาดใหญ่วางเรียงรายตามริมแม่น้ำ นับได้ว่าปลาสวายเป็นปลาที่มีความสำคัญในเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง เนื้อปลาสวายจะมีรสชาติ อร่อย มีปริมาณมาก สามารถปรุงแต่งเป็นอาหารได้หลายรสชาติ ลักษณะนิสัยของปลาสวายนะคะ ปลาสวายจะเป็นปลาสกุลเดียวกันกับปลาเทโพ เพราะจะมีรูปร่างขนาดใหญ่ ลักษณะตลอดความเป็นอยู่ในลักษณะเดียวกัน ปลาสวายจะไม่มีเกล็ดลำตัวจะเรียงยาว ลักษณะด้านข้างค่อนข้างอวบกลม มีหยากตรงส่วนหน้าลาดลงไปถึงปาก และกว้างทู่มีหนวดสั้นสองคู่
อุ้ยตาเพลินเถอะ
มีกระโดงครีบหลังจะมีหนึ่งอัน ตามครีบจะมีเหลืองอ่อนนะคะ ประเทศไทยจะพบปลาสวายชุกชุมมากที่สุดจำนวนบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เลื่อนไปจนถึงนครสวรรค์
ยื่นไปห่าง
ปลาสวายชนิดนี้จะว่ายน้ำมาเป็นกลุ่ม
ยื่นไปห่างฝั่งครับไป
ลักษณะเพศและการขยายพันธุ์
เออนะเออนะ
ปลาสวายตัวผู้
นั่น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 ถ่ายเลยถ่ายเลยโอ๊ตหาเออน่ะ
ปลาสวายตัวผู้ จะท้องเรียบไม่นูน มีสีแดงอ่อน ส่วนตัวเมีย
เห็นอะไรอยากโชว์นะอยากโชว์เลย
เราพอสังเกตได้ ท้องจะอุ้มเป่งกลมนูนออกมาได้เห็นได้ชัด
เห็นอะไรมันขึ้นมาโชว์แล้ว
ปลาสวายจะวางไข่ตามแหล่งแม่น้ำธรรมชาติ
มันอยากโชว์นะ กอดฮาวายโชว์แล้ว
หรือบริเวณน้ำท่วมในฤดูน้ำมากนะคะ ในช่วงที่ปลาวางไข่จะ
โยนเข้าปากเลย
อยู่ช่วง มีนาถึงพฤษภาคม ไข่ปลาสวายจะพัก ออกเป็นตัวในระยะ 27-33 เซนติเมตรนะคะ หลังจากการวางไข่จะอยู่ในอุณหภูมิที่
ถ่ายบริเวณสาดาเดอร์
28-31 องศา
ถ่ายแล้วก็วุ่นไป
การเลี้ยงปลาสวายสามารถเลี้ยงร่วมกับปลาจีน ปลานิลหรือปลาอื่นๆ เป็นต้น บ่อที่เราเลี้ยงปลาสวายนะคะ เราจะใช้บ่อขนาดกว้าง บ่อควรจะมีขนาดใหญ่และระดับน้ำลึกประมาณ 2 เมตร ทำเลการเลี้ยงปลาสวายควรอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง ซึ่งมีน้ำไหลผ่านถ่ายเทได้ดีนะคะ น้ำที่เราใช้เลี้ยงปลาสวาย ต้องเป็นน้ำจืดสนิท ถ้าเป็นน้ำกร่อยหรือน้ำเฟื่อนปลาจะไม่เติบโตนะคะ พันธุ์ปลาเราควรเลือกพันธุ์ปลาที่แข็งแรง ควรคัดปลาที่ไม่มีแผล หากเราเอาปลาที่มีแผลจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรค อาหารปลาสวายจะไม่เลือกอาหารนะคะ กินอาหารง่าย กินได้ทั้งเนื้อสัตว์และพืชผัก ควรให้อาหารวันละ2 ครั้งเช้ากับเย็น ประโยชน์ของเนื้อปลาสวายนะคะ ตามที่เรารู้ก็คือเนื้อปลาสวาย มีโปรตีน 14% ไขมัน 5.5% ความชื้น 77.5% จากนี้ปลาสวายยังมีแคลเซียม มีเกลือ คาร์โบไฮเดรต ปลาสวายเราสามารถบริโภคในครัวเรือนในการจำหน่ายสด และนำไปแปรรูป อย่างเช่น ลูกชิ้นปลาสวายสามารถเก็บไว้โดยวิธีแช่แข็ง เก็บไว้นานประมาณ 60 วัน โดยเนื้อปลาจะคงคุณภาพเดิมนะคะ สรุปแล้ว การเลี้ยงปลาในบ่อดิน ควรเลี้ยงประมาณ 8-12 เดือนนะคะ ปลาสวายจะมีขนาด 1 กิโลกรัมถึง 1.5 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งขนาดที่จำหน่ายได้ในตลาดทั่วไป น้ำที่ใช้เลี้ยงปลาสวายควรเป็นน้ำที่มีกรดด่าง และปริมาณออกซิเจนที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลานะคะ ปลาถึงจะเจริญเติบโตได้พอเหมาะสมควร พร้อมที่จะนำไปจำหน่ายสู่ตลาดได้ค่ะ กลุ่มของ
หาเลยเวียนเพิ่นน่ะเวียนภาษาเวียนสะเวียนสะเออน่ะ
เรามาดูนะคะที่มาถ่ายทำคือจะเป็นของกลุ่มเป็นนักเรียนกลุ่มอศ.กชนะคะ ได้มาทำ